ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอาจารย์อ้นสิบแต้มการันตีเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ บ้านทิวเขา ดอยป่าหวายนะครับ เป็นบรรยากาศที่น่ามา สัมผัสบ้างมากๆเลยครับอยากเชิญชวน ท่านผู้ฟังหรือคู่รักหนุ่มสาวครอบครัวนะครับทางบ้านนะครับ มาพักผ่อนกันที่นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับลมเย็นสบาย ตัวสบาย กายครับใครก็ทำงานมาทั้งปีแล้วก็มาพักผ่อนสมองกันที่นี่ก็เหมาะมากครับที่นี่ก็เป็น แหล่งมากอีกหนึ่งที่ครับที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพยากรณ์ ดวงดาว วันเกิด กับผู้ชมทางบ้านนะครับ จะตอบคอมเมนต์ให้นะครับ ครับเริ่มเลยนะครับก็เริ่มกันที่คน แรกก่อนนะครับ วันพุธที่เจ็ดธันวา สองห้า สามหนึ่งนะครับ บุคคลคนนี้เกิดวันพุธอยู่ภพราชาโชคเลยนะครับ ดาวตกฟากไปที่ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์หรือโง่เฮงไปทางแม่นะครับ แต่ก็อาจจะ มี เพศตรงข้ามเติมเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับหรือว่าน้ำ เต็มแก้วครับเติมแล้วก็ล้นเติมแล้วก็ล้นนะครับไม่พอนะครับ บุคคลคนนี้ก็ วันพุธคำพูดวาทศิลป์ โดดเด่นครับอยู่ภพราชาโชค ดาวที่ตกฟากไปที่ดาวจันทร์ก็ บริหารเสน่ห์ บริหารเสน่ห์ได้เก่งครับ แล้วดาวธรรมชาติตกฟากราหูนะครับ มีความผูกพันกับปู่ย่าตายายหรือถูกเลี้ยงมาในวัยเด็กนะครับหรือมีตำหนิในจุด เรือนล่างนะครับฝ่ายปานตามเรือนล่างหรือ ลมผ้านะครับ ทำอะไรก็ มักจะได้ แบบเกินคาดหรือทำงานใหญ่นะครับ โดยเฉพาะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่าสำคัญที่ให้คุณนะครับณตอนนี้ อายุ ก็ สามสิบ สี่ย่างสามสิบห้านะครับ ตอนนี้เขาย่างสามสิบห้าบุคคลคนนี้ดาวเกิดตกฟากมหาภุเลยนะครับดาวพฤหัสอยู่ภพมหาภุนะครับ ภพมหาภุในที่นี้ก็คือ จะมีชื่อเสียงกับกลุ่มมหาชนการคิดทำธุรกิจ ก้าวหน้ามีคนนิยมชมชอบนะครับผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับ ส่วนดาวประธานนะครับ ดาวประธานที่เสวยดาวพฤหัสอยู่แล้ว ถึงอายุสี่สิบหกนะครับ ก็ไปตกฟากที่ ดาวศุกร์นะครับแต่ดาวศุกร์ในที่นี้อยู่ในภพ โลกาวินาศก็ต้องข้อควรระวังการใช้เงินกับ เครื่องแต่งกายแฟชั่นต่างๆนะครับแบรนด์เนมอะไรก็ต้องดูให้ดีนะครับแต่ถ้าค้าขายเกี่ยวกับสิ่งสวยงามก็โดดเด่นครับ หรือร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารเสียงดนตรีนะครับโดดเด่นนะครับ ถ้าไม่เจ้าชู้นะครับ ในปีนี้นะครับ ข้อควรระวังคือเพศตรงข้ามเลยครับ เพราะดาวศุกร์เป็นดาวกิเลสควรระวังครับ ส่วนธรรมชาติก็ตกฟาก ดาวอังคารนะครับอยู่ภพอธิบดีบริวารเชื่อฟังดีครับ ไฮไลท์อยู่ตอนอายุย่างสามสิบหกนะครับ ย่างสามสิบหกดาวประธานตกฟากพระอาทิตย์พระอาทิตย์อยู่มหาทรัพย์เลยนะครับการเงินจะ มาเป็นน้ำป่าไหลหลากเลยนะครับเก็บได้เป็นก้อนเป็นกำแน่นอนนะครับสามสิบหก ดาวเกิดตกฟากราหูนะครับ การทำธุรกิจ ในยามค่ำคืนก็โดดเด่นครับ คำพูดเจรจาฉะฉานครับ ธรรมชาติตก ราชาโชคโดยคำพูดหรืออาจจะมีบุตรได้นะครับอายุย่างสามสิบหกนะครับ แต่ถ้ามีบุตรอยู่แล้วบุตรก็ให้คุณนะครับ ย่างสามสิบหกนะครับ ก็เป็น อันที่คันลองเกณฑ์ชะตาดีครับย่างสามสิบหกนะครับ คือไฮไลท์อยู่ย่างสามสิบหกเนี่ยครับคอยดูได้ครับคือสามสิบห้าก็ไม่น้อยหน้านะครับแต่จะเป็นเรื่องชื่อเสียงหรือการวางแผนทำธุรกิจ นะครับ ถ้าไม่เจ้าชู้หรือ ใช้เงินเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายแฟชั่นต่างๆ ผ่านไปได้ดีครับ ครับก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็ที่กล่าวมาข้างต้นก็ประมาณนี้นะครับ คนที่เกิด วันพุธที่เจ็ด ธันวาคมสองห้าสามหนึ่งปีมะโรงนะครับ ก็ถ่ายฝอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามสิบหก อาจารย์อ้นสิบแต้มการันตีครับได้เก็บเงินก้อนแน่นอน ครับ ก็ เป็นอัน คำนวณพยากรณ์เป็นที่เรียบร้อยครับ ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ ใครที่ได้ชมได้ฟัง ก็ มีแนวทางหรืออยากปรึกษาผม อาจารย์อ้นก็ยินดีนะครับ ที่อยู่ใต้ล่างนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ